แจ้งข่าว แจ้งข่าว ตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สำหรับการตรวจสอบสิทธิเงินเยียวยาเกษตรกรนั้น เมื่อกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลเกษตรกรที่เราตรวจสอบกับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว จำนวน สามจุดสาม ล้านราย กลุ่มนี้จะได้รับเงินภายในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม สามารถรอตรวจสอบการโอนเงินกับทางธกส.ได้ ส่วนกลุ่มที่สองขึ้นว่า รอตรวจสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับกระทรวงการคลังจำนวน สามจุดสี่ ล้านราย กลุ่มนี้ให้เข้ามาเช็คระบบได้อีกครั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หากผ่านจะเปลี่ยนสถานะเป็นได้รับสิทธิ์ และได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภานี้ แต่กรณีขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เราจะแจ้งสถานะให้ว่าเพราะเหตุใด สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ยังไม่พบรายชื่อของตนเองเลย แต่ได้ทำการขึ้นทะเบียนไว้แล้ว ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จะมีการทยอยปรับฐานข้อมูลโดยเร็ว และจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไป อย่างไรก็ตาม เกษตรกรกลุ่มแรกจำนวน สามจุดสาม ล้านราย จะได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม ส่วนเกษตรกรกลุ่มสอง จำนวน สามจุดสี่ ล้านราย จะได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสาม หากท่านใดมีข้อสงสัย สามารถตรวจสอบข้อมูลมาตราการเยียวยาได้ที่ สายด่วนการเกษตรและสหกรณ์ โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ กรมส่งเสริมการเกษตร ติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอ และจังหวัด หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ